สวัสดีครับ แหมไม่ได้มาเวทีเสื้อแดงนานมากนะครับวันนี้ผมทัชพงษ์ พงษ์เรืองรองหรือว่ากุ้งนะครับยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะเป็นกระบอกเสียง ให้รู้ว่ากกต.ที่จะมาใช้สิทธิ์ ใช้อำนาจมิชอบต่อพี่น้องประชาชนต่อฉันทามติของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนั้นเนี่ยนะครับ เราคงจะต้องต่อต้านจนถึงที่สุดหรือเปล่าครับ วันนี้เนี่ยเรามาในฐานะที่เราเป็น แฟนคลับของสถานีวิทยุ เสียงของประชาชนนะครับที่รักประชาธิปไตยทั่วทั้งประเทศวันนี้กำลังเดินทางกันมาอย่างคราคร่ำมากมายนะครับวันนี้เรามีนักจัดรายการวิทยุที่มีคุณภาพ ที่มีจรรยาบรรณนะครับในเรื่องของการสื่อสารที่เป็นประโยชน์นำเรื่องราวที่เป็นความจริงนะครับมาตีแผ่ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับฟังกัน อย่างมีวิจารณญาณ วันนี้สื่อพวกเราก็คงจะต้องเลือกข้างด้วยนะครับเลือกข้างตรงที่ว่าเราจะฟังสื่อแบบไหนที่เราสามารถที่จะพึ่งพาได้ วันนี้ เรามีประชาธิปไตยเท่ากันทุกคนในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราอย่าให้สื่อสารมวลชนบางแขนง หรือหลายๆแขนงเนี่ยนะครับมาชักจูง เอาเรื่องราวที่มันไม่เป็นความจริงเอาเรื่องราวที่ทำให้พวกเราเสียประโยชน์นั้นนะครับ พวกเราต้องต่อต้าน วันนี้ประเทศชาติกำลังจะเดินหน้าไปได้อย่าง มีประสิทธิภาพ กำลังจะฟื้นฟูกำลังจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส กับโอกาสที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนั้นห่างหายความเป็นประชาธิปไตย ความสุขที่ห่างหายไปนานหลายปี วันนี้นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยผมเชื่อว่า ก็ยังมีความหวังในส่วนของความสุขที่กำลังจะมาพบกับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนที่เลือกพรรคเพื่อไทยมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศใช่ไหมครับ วันนี้ เราเกรงว่าอาจจะมีอำนาจมิชอบนะครับโดยเฉพาะอำนาจจากตุลาการที่จะมาทำให้ประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชน ที่ได้เทคะแนนให้กับคนที่รักคนที่ใช่ที่จะมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนนั่นก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่พี่น้องประชาชนเลือกโดยด้วยมือของตัวท่านเองมาทั้งประเทศ ตอนนี้กำลังจะต้องอยู่ในภาวะการที่น่าจะ เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีการตัดสินของกกต.นะครับในในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ ผมเกรงว่าอาจจะมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแน่นอนสำหรับคนไทยทั้งประเทศ ถ้าหากมีการนะครับตัดสินไปในทางที่ไม่ถูกไม่ต้อง พี่น้องพร้อมจะสู้ด้วยกันหรือเปล่าครับ วันนี้พวกเราต้องเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของสื่อมวลชน ในเรื่องของคนที่มาเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้คนที่ทำหน้าที่เป็นดีเจผู้ดำเนินรายการสถานีวิทยุนะครับโดยเฉพาะผู้ที่รักประชาธิปไตยที่จะมาถ่ายทอด ในเรื่องของสังคมในเรื่องของความรู้ในเรื่องของระบอบประชาธิปไตยในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนนั้น วันนี้พี่น้องต้อง ชั่งใจด้วยนะครับว่า เรามั่นใจได้ขนาดไหนว่า เรา ชมสื่อหรือเราติดตามสื่อมวลชนนั้นเนี่ยนะครับ จะเป็นสื่อที่มีจรรยาบรรณในการเสนอในเรื่องของการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้ผมกล้ายืนยันนะครับโดยเฉพาะสื่อที่มาจากในส่วนของคนรักประชาธิปไตยที่ได้ต่อสู้กันมายาวนาน ในเรื่องของการที่จะช่วยกันปก นะครับปกป้องในเรื่องของผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ซึ่งนี่คือเสียงที่สำคัญที่สุดนะครับ เสียงประชาธิปไตยก็คือเสียงของพี่น้องประชาชนใช่หรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นคนไหนที่ไม่เคารพเสียงของประชาชน คนนั้นไม่ใช่เป็นคนที่เป็นประชาธิปไตย เราในฐานะที่เป็นนักประชาธิปไตยเราก็จะต้องมีการต่อต้านเราก็จะต้องมีการขัดขืนอย่างถึงที่สุดวันนี้ประเทศชาติจะเป็นอย่างไรพวกเราพร้อมจะสู้หรือเปล่าครับ วันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านพร้อมที่จะสู้อย่างแน่นอนวันนี้เดินทางกันมามากมายและคืนนี้คาดว่านะครับคงจะมีพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยคนที่เป็นแฟนคลับของสถานีวิทยุ คนรักประชาธิปไตยทั้งในกรุงเทพมหานครในเขตปริมณฑลแล้วก็กำลังจะเดินทางเข้ามาสมทบอีกมากมายตามต่างจังหวัดนะครับก็คงจะคลาคล่ำด้วยพี่น้องผู้ที่มีหัวใจเดียวกันนั่นก็คือหัวใจของนักต่อสู้แล้วก็หัวใจของการเป็นนักประชาธิปไตยที่แท้จริงใช่หรือเปล่าครับ วันนี้ พี่น้องนะครับเราต้องสมัครสมานสามัคคีกัน วันนี้เรากำลังจะถูกอำนาจที่มิชอบ จะทำให้ประชาธิปไตย ที่พวกเราพยายามจะแสวงหาให้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยให้เร็วที่สุดนั้นเนี่ยนะครับก็กลัวว่าจะจางหายไปอีกเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราต้องยืนหยัดต่อสู้ แล้วก็พร้อมนะครับทุกสถานการณ์ ในการที่จะทำให้ประชาธิปไตยนั้นเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงของประเทศไทยของเรา วันนี้การเปลี่ยนแปลงนะครับ ครบแปดสิบปีแล้วสำหรับประชาธิปไตยในประเทศไทยแต่ท่านเชื่อไหมครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทย ได้สัมผัส กับประชาธิปไตยที่กินได้จริงๆในช่วงระยะเวลาตอนที่เป็นพรรคไทยรักไทยซึ่งภายใต้การนำของ พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรตอนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีใช่หรือเปล่าครับ ถึงแม้ว่าท่านไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับแต่ผมเชื่อว่า ท่านก็ยังอยู่ในหัวใจของคนไทยที่รักระบอบประชาธิปไตยรักในเรื่องของความถูกต้อง รักในเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศชาติที่จะต้องเดินหน้าต่อไป วันนี้ มันย่ำแย่เศรษฐกิจมันก็กำลังจะ เขาเรียกว่ากำลังที่จะกระเตื้องขึ้นนะครับแต่หากว่าพรุ่งนี้ คำตัดสินของศาลนะครับ หากมีการตัดสินที่ไม่ถูกไม่ต้อง ผมคิดว่าประเทศไทยอาจจะมีการวิกฤตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมไม่ทราบผมไม่สามารถที่จะทำนายว่าได้ว่า วิกฤตตรงนี้จะเป็นเรื่องของอะไรบ้าง แต่เรื่องของเศรษฐกิจผมบอกให้เลยนะครับ ต้องถดถอยอย่างแน่นอน ถ้าเศรษฐกิจถดถอยพี่น้องก็คิดดูแล้วครับ ว่าพี่น้องประชาชนจะต้องเดือดร้อน นะครับลำบากกายลำบากใจอีกขนาดไหน วันนี้เราพูดถึงเฉพาะเศรษฐกิจนะครับ แล้วอย่างอื่นล่ะครับมันจะตามมาอีกมากมายเหลือเกิน วันนี้ความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน คนต่างประเทศ ต่อการเมืองไทยของเรานั้นตกต่ำมาก วันนี้ เราต้องพยายามปกป้อง รัฐบาลที่พี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เลือกมานะครับนั่นก็คือ รัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยใช่ไหมหรือเปล่าครับ ผมก็อยากจะฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรายังมีวิทยากรที่จะมาให้ความรู้จะได้มา แชร์ประสบการณ์กันตรงนี้อีกมากมายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ แกนนำหลักนะครับแล้วก็ในส่วนของนักจัดรายการวิทยุหรือว่าผู้ดำเนินรายการวิทยุเพื่อประชาธิปไตยอีกหลายๆสถานีนะครับ ผมก็คงขออนุญาตกราบลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสั้นๆนะครับแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนภาคกลางคืนก็คงจะได้มาพบกันใหม่นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับ
ขอเสียงตบมืออีกสักครั้งหนึ่งให้คุณทัชพงษ์ พงษ์เรืองรองครับ นี่ก็นักต่อสู้อีกท่านหนึ่งเหมือนกัน นะฮะ ข้างซ้ายมือของผมนะฮะเต็นท์ด้านหลัง